สวัสดีคุณทุกท่าน เราจะฟังฝันขิงจะเล่าให้ฟัง จะเรื่องดีกับเรื่องไม่ดี แต่ให้ทุกคนมีฟังและเข้าใจด้วยนะคะ ดิฉันจะมาพูดเรื่องฝันจริง ไม่ว่าอะไรแล้วแต่ ฝันคุณผู้หญิงคนนั้นเข้ามาตอบว่า ผู้หญิงนั้นเป็นใครไม่ทราบ เขาก็พูดอะไร หมายถึงว่า ไม่ว่าความที่ทุกคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เอาล่ะ เราจะไปถึงอะไร ดูนะคะ นี่คือสีแดง สีแดงหมายถึงว่าการเลื่อนนอน คนตายเสียชีวิต สีขาว คนรอดชีวิต สีขาวเป็นคนรอดชีวิตที่ที่ไม่ควรตาย เขาเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนที่อยู่ได้ สีแดงเยอะมากกว่ากับสีขาว หมายถึงว่าผู้หญิงคนนั้นที่เขาเคยที่เล่าเราฝันถึงผู้หญิงคนนั้นบอกว่าทำไมไม่เชื่อฟังกับหมายถึงตัวเรา เขาเปรียบเทียบกัน เขาบอกว่ามนุษย์ไม่ค่อยเชื่อฟังในสีขาว หมายถึงว่าที่เขามาหวังดีบอกทุกอย่าง อันนี้ต่างๆนะ อันนี้เขาเล่าต่างนะ อันนี้ แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบว่า สีแดงนี่หมายถึงว่าคนไม่ดี คนตายค่ะ คนตาย คนตายเยอะมากกว่าสีขาวที่รอดความตาย สีขาวเป็นรอบรอบแล้วก็รอดชีวิตสีขาว คนตายเยอะมากกว่า นี่คือไม่คนสีแดงไม่เชื่อฟัง คนสีขาวเชื่อฟัง ขอขอบคุณคนที่ฟังแล้วก็เชื่อฟังและเข้าใจนะคะ อย่าอย่าคิดกังวลอย่าคิดมาก เราต้องเชื่อฟังเป็นจริงเรื่องจริง อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะ ขอขอบคุณที่ฟังด้วยกันที่เข้าใจ ขอพิจารณาด้วยตัวเองนะคะ เอาล่ะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ